สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมไม่ค่อยยุ่งนะ ผมก็เลยหาคอนเทนต์อะไรลงเพจหน่อยนะครับ แล้วก็ลง YouTube ด้วยนะ ก็คือ เปลี่ยน Volume SPENDER DI14 แล้วกันนะครับ นะก็ทำมาให้ดูเล่นๆกันนะครับ ว่าเวลาที่ผมเปลี่ยน Volume รุ่นนี้ ผมทำอะไรประมาณไหนยังไงบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวจะกรอให้มันเร็วหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตะกั่ว2จุดที่ควรจะเอาออกก่อนนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมเอาไม่ออกนะ เพราะว่าไอ้ปลายตัวดูดเนี่ยมันติดกล้องนะครับ ผมก็เลยล้มเลิกไปเอาออกที่หลังนะครับ ก็เอาบอร์ดออกมานะครับ น็อตตัวนี้ก็เป็นน็อตที่ยึดจอนะครับ ผมก็มาเจอไอ้ซิลิโคนเนี่ยมัน ติดอยู่กับฝั่งที่บอร์ดนะ ก็เลยตัดสินใจเอาออกไปเลยแล้วกัน เปลี่ยนเป็นอันใหม่ไปนะครับ จะได้ชัวร์ๆนะ เรื่องการระบายความร้อนนะครับ ทีนี้มันก็จะติด ตะกั่ว2จุดนี้เราก็เอาออกมานะครับ เวลาที่เราจะยุ่งอะไรเกี่ยวกับจอนะ ต้องทำให้เนี้ยบนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมก็จะดูดตะกั่วออกมานะครับ เช็ดออกมา เรียกว่าอะไรซับไอ้ตรง จุดจ้ำ เนี่ยไอ้ตรงขอบจอเนี่ยนะครับทำให้มันเรียบนะ เวลาที่เราประกอบกลับเนี่ยมันจะได้ติดครบสมบูรณ์นะครับ ลดโอกาสที่จะทำให้จอเนี่ยมันแสดงผลแล้ว ติดติดดับดับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจอนะครับ ต่อไปก็เป็นการเอา volume ออกนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ พอเป็นเรื่องของการดูดตะกั่วเนี่ย ผมทำไม่ถนัดนะ เพราะว่า ปลายของไอ้ตัวดูดเนี่ยมันติดกับกล้องนะครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนมุมกล้องดูนะครับ แล้วก็ถ่าย เพื่อดูว่ามันจะทำงานถนัดขึ้นไหมนะครับ ก็ยังไม่ค่อยถนัดเหมือนเดิมนะ ไหนก็ไม่เป็นไรนะก็ทำไปนะครับ จะได้ มีอะไรไว้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ทำไม่ถนัดด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำตัวพวกตัว C ตัว R หลุดด้วยนะ มีปัญหานะครับ มีปัญหาเกิดขึ้นขณะเปลี่ยนอะไหล่นะครับซึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าในขณะที่ ทำงานพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับนี่มาดูนะ ตัว R ตำแหน่งนี้โอ้มองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนนะครับ สะอาดแล้วเห็นแล้วนี่ตัวนี้หลุดนะครับ ตัวที่หลุดเมื่อกี้ก็เป็นตัวทางซ้ายสุดนะครับมีตัวต้านทานอยู่ตัวหนึ่งยังไม่รู้ค่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ก็ ดูดเอา หลุม <laughs> เรียกว่ารูแล้วกันนะครับรูที่เสียบ volume เนี่ยเดี๋ยวดูดออกก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะผมก็ยังทำงานไม่ถนัดนะครับ ส่วนไอ้ตัวต้านทานเมื่อกี้เนี่ยมันหายไป ในตัวดูดนะครับคือตอนดูดเนี่ยมันพลุบเข้าไปในตัวดูดตะกั่วนะแล้วผมก็เคาะออกมาดูแล้วหาไม่เจอนะครับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยไปหามาใส่นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวหลังจากดูดตะกั่วเสร็จแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะมีตัว C ตัวอะไรขยับเลยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ ดูดตะกั่วหลายรอบมากนะครับกว่าจะดูดได้นะครับมุมมันทำงานมันไม่ถนัดนะครับเวลาที่อัดคลิปนะ เฉพาะในเรื่องไอการใช้ตัวดูดตะกั่วเนี่ยแหละนะครับที่มีปัญหากับการตั้งกล้องนะครับ ก็จะดูหลายที่นะก็ไม่เป็นไรนะครับให้อภัยนะ เดี๋ยวก่อนจะมาหาตัวต้านทานที่หลุดออกไปมาใส่นะครับเดี๋ยวผมจะขยับตัว C เข้าที่ก่อนนะเพราะว่ามันมีขยับไป2ตัวนะครับ เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับในการเปลี่ยน volume นะสังเกตให้ดีนะครับว่ามีตัวอะไรขยับไปจากที่เดิมบ้างถ้าใครกลัวจำไม่ได้เนี่ยก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะก็มี2ตัวนะครับที่หลุดนะก็เอาเข้าที่ก่อนนะครับ ก็หลุดไอตอนดูตะกั่วเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ต่อไปก็ไปดูใน Service Manual นะครับว่าตัวต้านทานที่ผมทำหายไปมันค่าเท่าไหร่นะครับเทียบจากตำแหน่งแล้วเนี่ยก็คือ R ตัว 0 โอห์มนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับแค่ต่อตรงก็พอนะครับ รุ่นนี้นะปัดทำความสะอาดพวกลายสัญญาณจอให้ดีนะครับจอชอบมีปัญหาหลังประกอบนะครับ เพราะนั้นต้องทำให้เนียบนะ ก็ขันหลวมๆก่อนนะครับแล้วค่อยๆทำให้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามดูให้มันตรงตำแหน่งเดิมนะครับ พอดูแล้วมันน่าจะตรงตำแหน่งเดิมแล้วเราก็ค่อยขันให้แน่นนะครับ ก่อนจะบัดกรีกรอบจอนะครับผมก็จะลอง เปิดเครื่องดูก่อนนะครับโดยการบัดกรีจุด จ้ำสายไฟด้านหลังแบบนี้นะครับแล้วก็คีบไฟ โอเคจอติดครบนะครับ ก็เดี๋ยว บัดกรีได้นะครับ ประกอบรุ่นนี้ก็ต้องรอบคอบนะครับอย่าประกอบไปจนเสร็จหมดแล้วแล้วค่อยเทสเรื่องหน้าจอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าจอมันติดไม่ครบหรือไม่ติดขึ้นมาเนี่ยเราก็รื้อยับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เช็คให้รอบคอบให้ชัวร์นะครับก่อนประกอบนะ จุดจ้ำขั้วบวกก็ดูดตะกั่วออกนะครับแล้วก็ซับออกให้ดีนะ อย่า ปล่อยไว้เป็นนูนๆนะครับ ไม่ดีนะครับทำให้มันสะอาดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะดูตะกั่วจุดจ้ำขั้วรับส่งสัญญาณนะครับเอาอีกแล้วนะครับไม่ถนัดอีกแล้วนะมีกล้องนะครับ อย่าลืมดูซิลิโคนนะครับอย่าให้หายก่อนประกอบนะ ก็ขันน็อตเข้าไปก่อนนะครับให้บอร์ดมันแนบกับโครงเครื่องก่อนนะครับ ขยับตำแหน่งอะไรให้มันเข้าล็อกก่อนแล้วก็ผมก็จะบัดกรีเลยนะ ก่อนที่จะใส่น็อตครบทุกตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลืมนะ แล้วค่อยไล่น็อตนะครับ เทสจออีกทีนึงก่อนเพื่อความชัวร์นะครับติดยังติดอยู่ก็ ขันน็อตให้ครบทุกตัวได้นะครับ เชสซีที่มันมีอายุแล้วบางที น็อตบางตัวมันก็หวานนะ ถ้าน็อตตัวไหนหวานเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ นี่ตัวนี้หวานนะครับ ผมก็จะเปลี่ยน หาสับตำแหน่งน็อตเอานะครับถ้าสับแล้วมันไม่ได้ผลอะไรยังไงก็ จะหาตัวอื่นมาใส่แทนก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็จะพยายามไม่ปล่อยให้น็อตมันหวานคาบอร์ดนะครับเพราะว่าบางทีถ้ามันหลุดออกมาเนี่ยมันจะไปทำให้เครื่องมีปัญหาได้ครับ หรือไม่ก็ทำให้รำคาญนะครับดังก๊อกก๊อกแก๊กอยู่ข้างในถูกไหม ตัวนี้ก็ น็อตอันไหนที่อยู่ในบอร์ดเดิมเนี่ยก็ใช้ไม่ได้เลยก็เลยไปหาเกลียวอื่นมาใส่นะครับ ประมาณนั้นนะ ตัวหน้าสัมผัสลำโพงนะครับก็ทำความสะอาดมันสักหน่อยนะครับ ทั้งที่ลำโพงแล้วก็ทั้งที่ตัวบอร์ดนะครับแล้วก็งัดออกมานิดนึงนะครับเนี่ย งัดเดือยมานิดนึงนะครับมันจะได้ มีความชัวร์นะครับว่าเราประกอบไปแล้วเนี่ยเสียงเราจะดังนะครับ ขั้วไฟก็ทำความสะอาดสักหน่อยนะครับไหนๆก็มาแล้วนะ พอทำเสร็จปุ๊บผมก็จะแปะวันที่เอาไว้นะครับว่าทำอะไรไปนะ พอจะใส่ลูกบิดนะครับ ลูกบิดหลวมนะวิธีแก้ลูกบิดหลวมคืออะไร นี่เลยนะครับฟลอยตัดมาแผ่นเล็กๆนะครับ แล้วก็เอาใส่ไว้ที่ปลายลูกบิดนะ เป็นเทปฟลอยนะ แล้วเราก็ยัดลูกบิดตามหลังไปปึ๊บก็จะแน่นแบบนี้เลยนะครับ